ฝันเห็นผู้หญิงถูกฆ่าตาย ทำนายฝันเห็นผู้หญิงถูกฆ่าตายด้านความรัก ความรักจะไม่ได้อย่างใจปรารถนาผู้ที่เข้ามาในชีวิตมักมีปัญหา เช่นมีเจ้าของแล้วหรือผิดหวังรักจากคนอื่นมาแล้วหรือปรารถนาเพียงทรัพย์สินของท่านหรือหวังผลประโยชน์อย่างอื่นหรือเข้ามาพร้อมกับเรื่องที่ทำให้ท่านร้อนใจ รอจังหวะอีกหน่อยจะได้พบคนที่ดี คนที่เหมาะสมกว่าถ้ามีคู่แล้วคนรักหรือคู่ครองจะใกล้ชิดกันมากขึ้น เป็นระยะที่เพศสัมพันธ์จะทำให้เกิดก่อกำนิดอควรเพิ่มเวลาสำหรับกิจกรรมทางเพศมากขึ้น ทำนายฝันเห็นผู้หญิงถูกฆ่าตายด้านการงาน งานที่ทำจะดำเนินไปได้ด้วยดีได้ผู้ช่วยที่ดีหรือผู้ช่วยที่ดีที่มีอยู่แล้วจะขยันตั้งใจทำงานเข้มแข็งขึ้น อาจมีการปฏิรูประบบงานวิธีการทำงานหรือมีการขยับขยายตกแต่งสถานที่ทำงาน แต่ยังคงต้องระวังข้อความรายละเอียดในเอกสารสัญญาให้ดี ผู้ที่มีภารกิจที่ต้องรอข่าวสารอาจไม่สบายใจนักต้องรอต่อไปอีกหรือได้ข่าวในทางที่เป็นลบต่อตัวท่านแต่ท่านจะได้รับความร่วมมือจากบริการเพื่อนร่วมทีมงานหุ้นส่วนที่เป็นเพศตรงข้ามด้วยดี ทำนายฝันเห็นผู้หญิงถูกฆ่าตายด้านการเงิน รายรับเข้ามามากพอควรการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ต่างๆรวมทั้งเรื่องธุรกิจจะก้าวหน้าอย่างมั่นคง แต่ท่านต้องระวังการใช้จ่ายเงินเพราะอาจประสบปัญหาหลักทรัพย์ร้อน หรือรายได้มีแนวโน้มลดลงไปบ้างกับทั้งต้องเผชิญกับปัญหาเจ้าหนี้รุกรานท่านอย่างหนักด้วย ทำนายฝันเห็นผู้หญิงถูกฆ่าตายด้านสุขภาพและข้อควรระวัง แม้ว่าท่านจะรอบคอบเพียงใดก็จะหนีไม่พ้นปัญหาบาดเจ็บขณะทำการงานหรือบาดเจ็บในที่ทำงานควรระวังการบังเกิดโทสะร้ายในระหว่างทำงานหรือการบาดเจ็บจากเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานด้วยระวังอุบัติเหตุทำให้บาดเจ็บร่างกายตั้งแต่สะโพกขาอ่อนเช่าหน้าแข้งข้อเท้าตลอดทั้งปลายเท้าไว้เป็นพิเศษ